ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ชานชาลาสถานีรถไฟสายTRA นะครับ จุดหมายหลักของวันนี้ผมจะไปนครจีหลงนะครับ ก็สำหรับการเดินทางไปจีหลงเนี่ย ถ้าใครพักอยู่ที่ตัวเมืองไทเปนะครับ คุณจะต้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับ มาลงสถานีไทเป Main Station นะครับ แล้วก็มาต่อรถไฟที่มันเรียกว่า TRA นะครับ แล้วก็ไปยังที่จีหลงเลยนะครับ จีหลงเนี่ยภาษาอังกฤษมันจะขึ้นต้นด้วยตัว K นะครับ มันจะเขียนว่า keelung นะครับ ส่วนวิธีการดูว่าเราจะนั่งสายไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูป้ายกันดูนะครับ ก็ให้ดูป้ายมอนิเตอร์ตรงหน้าจอทีวีก่อนนะครับ คือมันจะเป็นภาษาจีน แต่มันจะมีสลับเป็นภาษาอังกฤษบอกอยู่นะครับ หลักๆที่เราต้องดูเนี่ยก็คือหมายเลขขบวนนะครับ หมายเลขขบวนเนี่ยก็คือตัวเลขที่เป็นซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ให้ดูตัวแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นชานชาลาว่าเราต้องนั่งรถไฟฝั่ง 4A หรือว่า 4B หรือว่า 3A 3B อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ดูเวลาที่ออกของผมเนี่ย จะนั่ง 2124 keelung นะครับ เมื่อกี้ก็คือหมายเลข 2124 เนี่ย มันจะไปที่จีหลงเลยนะครับ ก็คือต้องไปรอรถไฟอยู่ที่ชานชาลา 4A โดยรถจะเทียบท่าเนี่ย เมื่อเวลา 10 โมง 10 นาฬิกา 11 นาทีนะครับ ก็ต้องนั่งสาย 2 หมายเลข 2124 นะครับ ชานชาลา 2 4A ของผมก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกเลยว่า 4A แล้วก็มันจะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ มันจะมีประเภทของรถไฟบอกอยู่ด้วยนะครับ ต้องดูว่ารถไฟที่เรานั่งเนี่ยประเภทอะไร ตรงคำว่า train type เนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า local train นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆก็ให้ดูจุดที่เราต้องรอ ก็คือเราต้องรอตรงจุด 4A นะ แล้วรถไฟที่เราจะไปเนี่ยไปจีหลงเนี่ยมันจะมาเวลา 10 โมง 10 นาฬิกา 11 นาทีเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษมาละ โอเค เดี๋ยวผมตอนนี้มัน 10 โมง 5 นาทีของผมเนี่ยรถไฟมันจะใช้เวลาอีก 6 นาทีมานะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่จีหลง นะครับ ตอนนี้ผมแวะกินข้าวก่อนที่จะไป ท่าเรือนะครับท่าเรือบ้านหลากสีนะครับ ที่อยู่ที่จีหลงนะครับ แต่ไอ้ท่าเรือเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ เดี๋ยวต้องนั่งรถบัสไปต่อ แต่ตอนนี้ผมแวะกินข้าวอยู่ในตัวเมือง เป็นร้านชื่อดัง นะครับ ชื่อร้านว่าร้านข้าวหน้าทะเล A6263 นะครับ วิธีการเดินทางมาร้านนี้นะครับ ก็จริงๆ search Google เลยก็ได้ว่าร้านว่า A6263 เนี่ยมันจะขึ้นพิกัดเลย ก็คือร้านเนี้ยจะอยู่ตรงข้ามกับร้านโคโค่นะครับ ให้ขึ้นบันไดมาชั้น2 แล้วจะเจอเลย คนจะค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อดีของร้านนี้นะครับ ก็คือมีเมนูภาษาไทย พร้อมรูปภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งอาหารไม่ยากเลย นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ เมื่อกี้ผมมีสั่งข้าวหน้าปลาแซลมอนไป นะครับ ก็ใครที่มายังที่จีหลงแห่งนี้นะครับ ก็ลองแวะเวียนมาร้านนี้ดูได้นะครับ ได้ข่าวว่าอร่อยพอดีผมไป search รีวิวมาแล้วแหละเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย มาแล้วนะครับ ข้าวหน้าปลาดิบนะครับ ผมสั่งเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากชิมน้ำซุปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวขอชิมก่อนว่าเป็นน้ำซุปอะไร ซุปมิโซะนะครับ อร่อยอร่อย เอามาเดี๋ยวจะมาชิมตัวแซลมอนกันนะครับ ว่ามันสดแค่ไหนนะครับ มีแซลมอนแล้วก็ไข่ปลานะครับ สดมาก อร่อยอร่อย ก็ กินกับข้าวนะครับ ก็ โอเค ก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้จะเรียกว่าท่าเรือเจิ้งปินนะครับ เจิ้งปิน เป็นท่าเรือจุดเช็คอินที่จีหลงบริเวณนอกเมืองนิดๆนะครับ มันจะเป็นจุดที่เรียกว่าบ้านหลากสีนะครับ เจิ้งบิน Color House นะครับ ก็ Color House เนี่ยก็คือที่อยู่ฝั่งนี้นะ ที่ผมชี้ไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องข้ามไปอีกฝั่งนี้เพื่อที่จะมา take view บ้านสีฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว ผมขอ swap กล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังตรงฝั่งโน้นนะครับ เพื่อที่จะมา take view ถ่ายรูป บ้านสีตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนู้นเนี่ยตรงนี้นี่ อันนี้คือ Color House นะครับ เดี๋ยวเดินทาง ไป ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงจุด ถ่ายรูปของท่าเรือเจิ้งปิน Zhengbin Color House แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ <laughs> ถามถ้าอยากทราบไหมครับว่าอากาศตอนนี้เป็นไง คือ อากาศตอนนี้มันจะประมาณ 26-27 องศา ลมเย็น คือตอนนี้ลมพัดโบกเนี่ยลมเย็นมาก แต่ว่าเนื่องด้วยว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยง 45 นะครับ เพราะนั้นเนี่ย แดดไม่แรงมากนะ แดดไม่แรงมาก ถ้าเกิดยืนเฉยๆอ่ะจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ผมเดินมาก็เลยแอบร้อนนิดนึง แต่ลมเย็นนะครับ ก็ ให้ดูเนี่ยครับรอบๆมันจะเป็นเมืองท่าแบบนี้นะครับ คือจีหลงเนี่ยมันจะเป็นจังหวัดของไต้หวันที่ติดทะเลนะครับ นี่ คือ feel เนี่ยเขาบอกว่า feel มันจะเหมือนยุโรปนิดๆนะตรงเนี้ย ก็จะมีท่าเรือมีเรือและที่สำคัญน้ำใสมากเลยนะครับเห็นไหมครับน้ำแบบ เขียวขจี ดูน้ำดูน้ำให้ดูน้ำ น้ำเขียวไหม เขียวอยู่เนี่ยเห็นไหมครับมีคนมาถ่ายรูป ไม่ค่อยเยอะมากนะครับเพราะตอนนี้มันแดดมันลงอยู่อะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไป ถ่ายรูปก่อนแล้วกันขอตัวไปถ่ายรูปก่อน นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจิ้งปิน ท่าเรือเจิ้งปิน Color House นะครับเมื่อกี้ผมไป ถ่ายรูป อยู่ฝั่งนู้นถ้าใครอยากได้รูปที่เป็นติด background เป็นบ้านหลากสีเนี่ย ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นนะครับแต่เมื่อกี้ผมไปถ่ายมาแล้วตอนนี้ผมจะมาร้านคาเฟ่ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับก็ถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งนี้มันจะไม่ได้วิวที่เป็นบ้านสีๆเพราะว่าบ้านสีๆมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมกำลัง จะไปร้านคาเฟ่ยังไม่รู้จะไปร้านไหน <laughs> แต่เมื่อกี้แดดออกก็ร้อนร้อนอยู่เหมือนกันแต่พอไม่มีแดดเราเย็นเลย ไปเดินตามมาเลย ยูไซเลนเหรอ กำลังจะเปิดใหม่นะครับก็ ต้องสีต้องแสบดากนะ ต้องแสบดากไม่แสบดากอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นี่เหลืองพาสเทล อันนั้นเหลืองรักชาตินะครับ อันนี้เฮ้ยร้านนี้น่ารักเนาะดูแบบ Walking Dead ไม่ใช่ <laughs> Walking Island ร้านเล็กนะแต่ก็ คิ้วๆ ตรงนี้มันจะมีร้านที่ให้นั่งชิลอยู่ด้านนอกได้นะครับผมกะจะนั่งแถวๆนี้แหละแต่ว่า ดูเหมือนโต๊ะจะเต็มนะ เนี่ยคนก็นั่ง ชิลไป ดูกินวิว เอ้ยแต่ฝั่งนู้นก็เห็นวิวสะพานสวยอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับเป็นวิวสะพานเหลือง เหลืองรักชาติอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอเลือกสักร้านก่อนนะมันมีอยู่ประมาณ 2-3 ร้านเนี่ย มาสั่งกาแฟนะครับ ก็ ลาเต้เย็น พอดีเมื่อกี้ผมไป ร้านขนมเมื่อกี้ คือร้านเมื่อกี้ประหลาดมาก ตรงที่แบบยังไงอ่ะ
ไม่มีเมนู
มันไม่มีเมนูกาแฟ อยู่ในเมนู ผมก็เลยเข้าใจว่าไม่มีกาแฟให้กิน นะ แต่ว่าเมื่อกี้พอมีลูกค้าคนไทยมาอีกกลุ่มหนึ่ง เขาก็ถามว่ามีกาแฟไหม เขาบอกว่ากาแฟต้องสั่งต่างหากไม่อยู่ในเมนู ผมก็งง อ้าวทำไมไม่มีเมนูกาแฟให้สั่ง ก็เลยเมื่อกี้เลยไม่ได้สั่งกาแฟเลยต้องมาสั่งอีกร้านหนึ่งกิน ประหลาดมากเมื่อกี้
โชว์หน่อย โชว์โลโก้หน่อย โชว์กาแฟ
อ่ะ ก็อันนี้เป็น ร้านนี้จริงๆเมื่อกี้น่าจะมานั่งร้านนี้นะน่านั่งกว่าร้านเมื่อกี้ ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ยรัดรุดรัดรุด Coffee Roaster นะครับ วิธีการกินลาเต้ที่ถูกต้องนะครับ <laughs> อย่าเลย เดี๋ยวต้องใช้ช้อนคน ถ้าผมสั่งลาเต้แล้วมันเป็นแยกเป็นชั้นอย่างเงี้ย มันต้องใช้ช้อนคนนะครับ ผมคงไม่โยกหัวเนี่ยคงไม่ขนาดนี้ เดี๋ยวขอนั่งกินกาแฟก่อนนะ นั่งกินกาแฟเราจะนั่งกันตรง เอาหลอดก่อน หลอดไหนวะ อ๋อไม่มีหลอด เขาให้ยกกระดกเลย แล้วผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ คนก่อน เขย่าเช็คให้มันเข้ากันก่อน เข้ายัง เข้ายัง ถ้าเราลองชิมดู อุ้ย มันไม่หวานอะ <laughs> ไม่หวาน เดี๋ยวต้องขอไซรัปเขาเพิ่ม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปขออีกนอกรอบแล้วกัน